มันนานมาจังวะไอ้เหี้ย
เหมือนเขารอให้เวลามัน
โหลนานนานมาจังวะ
เที่ยงคืนมา
มาอย่างดังอะ
พี่ไฟแรกก็นานเหมือนกันแหละน้องผมมันไปตมเนี่ยกำลังเข้ามาเนี่ย
ปวดคอแล้วเมื่อไหร่จะมา
MKK แพ้ได้ทุกเมื่อแต่ไม่ใช่วันนี้เว้ย อ้าวสัตว์ เดี๋ยวกูแสดงเองป้ายหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอดู
มึงรอดูป้ายหน้านะ ป้ายหน้านี่หมายถึงซีซั่นหน้าป่ะน่ะ
ไอเทล ป้ายหน้าเนี้ยเดี๋ยวพี่แสดงเองน้อง
รอดูครับพี่ตีรอดูครับ
เราอย่าเพิ่งเจอกันเลยดีกว่า
ป้ายหน้าซีซั่นหน้าเหรอ
ไม่จะดีนะ
มาแล้วมาแล้วมาอย่ามืออย่ามืออย่ามือ
เว้ง
มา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 ฟังนะเขตเราเขตเราไม่เกินโฮมโปรนะมึงดูโฮมโปรสีฟ้าเห็นปะสุดขอบเขตเล่นแค่นี้เล่นแค่นี้
ดึงดึงให้แบบมันอะเอาระดับแรกแล้วดึงเพื่อนให้ไปกับมัน
เออ
ปืนปืน
ถ้ามันชนก็ชนถ้ามันชน
เออชนแล้วเว้ย
อย่ากลัว
เออชนแล้วเว้ย
ไม่ต้องกระเตื้อชิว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 มัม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 น้องมัมมัม
เฮ้ยมัม
เลยมัมเลย
เฮ้ยแผนมัม
มัมจกมกอ่ะมัมมัมมัมน้องใจเย็นใจเย็น
อย่าลืมหน้าโฮมโปรหน้าโฮมโปร
มัมมัมหลุดมัมหมอมัมค่อยๆมัมมีคนไป
ลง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 ตรงโฮมโปรเห็นไหมเห็นไหมที่เพื่อนลงเห็นไหม
ไม่มีใครวายบีชนเลยดีกว่าไม่มีใครวายบีชนเลยดีกว่า
ลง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 ชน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 
อย่างนี้ปืนปืนหน้าจอดในไฟจัดเฮ้ยพี่ติเล่นไม้ว่ะ
หลังบ้านเรา
เฮ้ยตัวไหลจัดเฮ้ยพี่ติตัวไหลเฮ้ย
ไปเยอะเออตรงกลางมันเยอะ
ลมเยอะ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 
พี่ติตัวไหลจัดอ่ะ
ตกปืนมันตกหนึ่งปืนมันตกหนึ่ง
ตัวไหลจัด
พี่บอกเลยนะ
ตีแล้วอุ้มมาตีแล้วอุ้มมาเพื่อน
ตัวไหลจัดอ่ะ
เอ้ยรีบกลับไปเติมไฟกลางรีบกลับไปเติมไฟกลาง
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
มันจับศพแล้วว่ะ
ไอ้โน่อยู่กับไอ้โน่ไอ้โน่โน่โน่ไอ้โน่อยู่กับไอ้เดไว้โน่
เฮ้ยเอ็มเคภาพมาว่ะ
ตีแล้วอุ้มมา
เอ็มเคภาพมาว่ะ
ไม่ต้องอุ้มมันสุด
มันจะต้องคุมหน่อยคุมมันหน่อยช่วย
เฮ้ยดึงดึงศพเพื่อนหน่อย
มาเข้ามาเข้ามา
เพื่อนหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยเอ็มเคภาพมาดับเบิลเอจุ่มดับเบิลเอจุ่ม
ออกไปรางรถไฟเพื่อนออกไปรางรถไฟนะคนนึง
เฮ้ยดีดีเมดีเมจุ่มว่ะ
ช่วยด้วยช่วยเพื่อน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 ก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนเร็ว
มึงเปลี่ยนมีดดิ เอ็มเคเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
เอ็มเคมีดหน่อยเฮ้ย
ได้บ้าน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 
ข้างหลังเป็นมีด
ได้บ้านได้บ้าน
เอ้ยมาข้างหลังเป็นมีดหน่อยเพื่อน
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีดดิเอ็มเคเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีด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 
อุ้ย
ปืนใต้ปืนใต้ข้างหลังปืนใต้
อันนี้แก้ปืนซ้ายหน่อย
เด่นหน่อยเด่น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 หน่อย
เบสเบสปืนตกซ้ายปืนตกซ้ายเลนเบสไปซ้าย
เอ็มเคกลับบ้านเอ็มเคกลับบ้าน
เบสขึ้นรถมาเบสขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เอ็มเคกลับบ้านเปลี่ยนมีดเอ็มเคกลับบ้านเปลี่ยนมีด
เบสขึ้นรถ
ไอ้มีดอยู่ไหนเอ็มเคมีดมีดมึงอยู่ไหนกันเขาปบมือเอามีด
เอ้ย
พี่พี่วางวาง
มาหลังบ้านเราหน่อย
กลับบ้านเปลี่ยนมีดแต่เล่นมาปิดประชุม กลับบ้านเปลี่ยนมีดเดี๋ยวเล่นไม้ปิดเดี๋ยวชุบ
ไหวแล้วเจนเจนเจน
มีเปลี่ยนวิ่งไหวแล้วเพื่อน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านครับเปลี่ยนมีด
มาก่อนเร็ว
ตอนนี้ อี พี
อุ้ย
เฮ้ยพีเคกลับบ้านหน่อยพีเคกลับบ้านหน่อย
กลับมาบ้านกลับมาบ้านตะโกนกระจายเสียง
กลับมาบ้านเปลี่ยนมีด
กลับมาบ้านกลับมาบ้านกลับมาบ้านกลับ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 บ้าน
รถขึ้นแก
เฮ้ยเอเคผ้ามาว่ะแต่ว่าอุ้มอุ้มไม่รอด
รถผมพังใน อี พี นะ
ผ้ามาเนี่ยอุ้มไม่รอด
ออนฟุตไปออนฟุตไป
อุ้ยหัวแข็งจัดอ่ะพี่ตีแม่งหัวแข็งจัดอ่ะ
ตายพี่ต้องส่งไปไกลต้องส่งไปไกลไปไกลไปไกล
หืมไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยไปเคโดนอีกแล้ว ภาพเริ่มมา จะโดนเขาหม่ำ เรียบร้อยได้ให้จับตัวบางนอกอะ
ดูพิธีแล้วดูพิธีแล้วดูพิธีแล้ว
เล่นยี่สิบยี่สิบมันต้องรักรถเลยเฮีย โอ้ชุบนานยังวะ ทำไมชุบนานยังวะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างล่างเยอะ
มันอยู่มันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยสับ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 ปืนดิสับปืนดิ สับปืนยิงให้หน่อยดิ
ตัวนึง
สับปืนยิงดิยิงดิ เฮ้ย
ซับอยู่ในวงโดนซับ
มันทำอะไรอ่ะ
ขาดได้ไง
อุ้ย
พี่วอง
ไม้อย่างลั่นอ่ะ
ผมครับพี่ตี
โอ้ยโดนไม้ใต้เนิน
โอ้ยเฮ้ย
โดนไม้ใต้เนินว่ะ
เพื่อนกักอยู่ข้างเยอะเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ตรงรางรถไฟมาแก้หน่อยเพื่อน
ปืนมันอยู่กลางรถไฟปืนมาแก้หน่อยดิปืนมาแก้หน่อย
สวยสวยสวยดาวเพื่อนต่อดาวเพื่อนต่อดาวเพื่อนต่อ
หมาต้องมาสับสับศพไปตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยหัวแตกได้นะน่ะอุ้ยเหี้ย หัวไม่แตกได้ไงวะเมื่อกี้
ตาย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
จี้ผมส่งไปผมส่งไป
สวยอ่ะ
มึงลืมศพป่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเคมันอยู่กันเต็มเลย มันไปเล่นกันได้อยู่นะสุสีน่ะ สุสีน่ะเอพีเคกากกลางไฟน่ะ
ไม่ไหวว่ะ
ไฟไฟเอพีเคตึงกว่าแต่ปืนไดเป็นเฮดแบก ปืนปืนไดเป็นเฮดโหดกว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ว่าโหดกว่าหรอกแต่เป็นกว่า ประสบการณ์มันมันมันดีกว่า มีมีเยอะกว่า เพราะตอนแรกมันกลืนแล้วไง สวยอะเด็ สวยแล้ว ไอ้เหี้ยโก้มันทำอะไรอยู่ อะไรอ่ะทำไมมันเล่นปากหลามมันใครเล่นไม้วะ ใครเป็นคนเล่นไม้วะ ไปเหรอ ทำไมช่วงนี้ไม้มันไม่ออกไอ้โก้อะ มันกันทงไม่ได้ เว้ย
โอ้ยพี่โจ
โจนาธานพิวแฟน
โจเอ้ยพี่โจเล่นเลย วัดอยู่ไว้ผมปะ
ไม่
ผมผมปั๊มอยู่ผมปั๊มรออยู่
ไม่ได้สปอร์ตเขาวัดวัดสวนสนับเลยนี่หว่า โอ โอมีเก่งคนดูบอกว่า เห็นบางคนเขาบอกมันเล่นไม่ได้ดิเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันบินเนี่ยโอเมีย
เอา เมียกูกับไอ้จามาเล่นปืนก็จบไอ้เหี้ยอย่างติ๋มเลยเว้ย
เขาแก้แผนจากศพอีมีแล้วใช้
ไอ้เหี้ยมอสรีเฟกอย่าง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 กึ่มเลยเมื่อกี้เหี้ยปืนแม่งยิงมองมุมมองแบบยิงทิศทางมองแบบ มองไม่กว้างเลย ปืนอย่างควายอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ กูอย่างเซ็งอ่ะ มึงจะมาเอาปืนทำเหี้ยทำไมไม่ให้ไอ้จากับแฟนกูวะมึงจะมาเล่นทำไมวะมึงก็รู้ว่ามึงเล่นไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยควาย
สวยอีก โดนอีก